โอ
บอยทีวีผู้จัดจำหน่ายรถเอที
้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที
ถังน้ำมันค่ ลิกรีฟิล
pit ที่เท่าไหร่เนี่ยหกสิบนะฮะจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ
การเดินช็อป จุดไลเออร์
รถทั้งสองคันนี้นะครับ
คุณโอทีและทีพี
แต่ว่าก่อนจะไปดูรถ เดี๋ยวไปรู้จักกับเจ้าของรถกันก่อนดีกว่าว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับเผื่อใครเจอจะได้ทักทายได้นะครับ
จากไทยแลนด์ ฟอร์แฮนด์เซเตอร์ มาเวลเซ็ต และที่รถเก่าของ
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครั้งที่เจ็ดเราจัดมาเป็นปีที่เจ็ด
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเมาครับผม
แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านเล่ยที่
อา ชื่อเมา
ครับ
เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่
อยู่แถวไหนฮะ
ตอนนี้อยู่รามอินทราครับกมสอง
หรือหน้าเก่า
อยู่กมสอง
ขอบคุณสำหรับสื่อมวลชน
ครับผม
อยากจะให้พูดถึงรถสองคันนี้หน่อย
นะครับที่ ที่ว่าเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเฟซบุ๊กนะครับ
ได้มายังไงประวัติมันยาวนานแค่ไหนเอาแบบ
TikTok แฟนเพจเว็บไซต์ต่างๆจะเป็นโอเวอร์ไลท์นะครับจัดไลท์
คัน อาร์ เจ็ดเป็น สปอร์ตคันแรก
จี พี Family
น่าจะสิบ
แซนด์วิชเบียร์
กว่าปีแล้วครับ
หมายถึงว่าได้มาสิบกว่า
ไวกิ้งแคท
ครับ
ปีแล้วคันนี้
ไว
ได้มาสิบกว่าปีก็
แคทเป็นมอเตอร์ไซค์
ก็รื้อก็ทำหลายอย่าง
มอโตไบ ที่สามรถเมล์เวิลด์
ใช้
รื้อรื้อไว้ประมาณสี่ปี
มอเตอร์ไซค์ ไทยเลสซิ่ง
โอ้โห
โมโตจีพีไทยแลนด์
ประกอบอยู่สี่ปี หาอะไร
โอ้ โอ้โห
ต็อปไบ โมโต
ครับ
คือ
ไบกู ไรเดอร์
ทำไม เออต้องถามว่าทำไมถึงชอบรุ่นนี้เพราะว่าอะไร
และคาเฟ่ ขอบคุณด้วยนะครับ
อืม ต้องเรียกว่าเป็นปมด้อยดีกว่าครับ
เป็นปมด้อยตั้งแต่เด็กว่างั้น
ใช่
เหมือนกันเลย คนที่ชอบรถแบบว่ารถรุ่นเก่าๆนี่
ครับ
จะแบบว่าเนาะมีปมสมัยเด็กเนาะอยากได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ครับประมาณนั้น
แล้วอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดปิดไว้ก่อนแป๊บนึง อ่ะแล้วทีนี้
ครับ
คันนี้เนี่ยบอกงบประมาณได้ไหมว่าใช้งบในการทำคันนี้นี่เยอะไหม
ก็ เยอะอยู่ครับ
บอกตัวเลขได้ไหมคร่าวๆล้านหนึ่ง่
อา ก็บอกเกือบเกือบสอง
ฮะ
เกือบเกือบสอง
สองนี่คืออะไร
สอง
สองแสน
ครับ
วิสองแสนผมว่าน้อยนะพี่ เฮ้ยจริงดิสอง
ก็เท่าเท่าที่จำได้
เหรอ อ๋อไอจำไม่ได้นี่อาจอาจอาจจะห้าแสนก็ได้
ก็เท่าที่
โอ้โห
โอ้โหก็มีโพเดียมใครที่ขึ้นโพเดียมหนึ่งสองสามก็จะมีส่วนลดเป็นสี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์และยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห
เนี่ย เรา ต้องบอกว่าคันนี้นี่คือของแต่งก็ เนาะเอาเรื่องเหมือนกันนะ แผงคอนะครับแฮนด์อะไรพวกนี้
พีลี่
ส่วนเครื่องนี้ไม่ต้องไปพูดถึงเลย
อ่าเป็นยางแข่งและเป็นยางหลายสเปคนะ
ฟังเสียงหน่อยได้ไหมพี่คันนี้
ถ้าเป็นยางแข่งใช่ ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนมีทีขอเปลี่ยน
ฟังเสียงหน่อยครับฟังเสียง เออ
อ่า
อธิบายหน่อย
ยางแข่งลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
อาร์เจ็ดเนี่ย
ยางกระโดดลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมไปถึงมีน้ำมันเครื่อง
เผื่อเอฟซียังไม่ได้ เผื่อเอฟซีไม่รู้อาร์
และปอกแผ่น
เจ็ดกี่ซีซีกี่อะไรยังไง
ขายไป ลดอีกกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห
อ๋ออาร์ เจ็ดคือ GSX-R สี่ร้อย ครับ
สี่ร้อย
เป็น generation ที่เจ็ด
Generation ที่เจ็ด
ครับ เป็นตัวสุดท้าย
ถึงเรียกว่า อาร์ เจ็ด ใช่ไหม
ถึงเรียกว่า อาร์ เจ็ด ครับ บ้านเราเรียกอาร์
อ๋อ
เจ็ด
นี่แหละครับ สี่ร้อย ซีซี
แล้วก็
สี่ร้อย
ถูกไหมสี่สูบ
ที่ก็จะเป็นบริษัทประเภท
ครับผม
สี่จังหวะ
ต่างๆก็มีในส่วนของใครต้องการ
ระบบจ่ายน้ำมันเป็นคาร์บูเร
เทสไวริ่ง
คาร์
กับรถ
เตอร์นะครับ
บูเรเตอร์ครับ
มอเตอร์ไซค์ของซูซูกินะครับบิ๊กไบค์วันนี้ไม่แน่ใจเอาอะไรบ้างเดี๋ยวเอาเจ้าถิ่นจะเป็นรถมา
มาลองฟังเสียงกันนะครับ ว้าว
กับ เรื่อง เรื่องสามรถ
ก็
ใช่
สี่สูบนะครับเสียงมันจะอารมณ์ประมาณนี้เลยโอเค อ่ะจบจาก อาร์ เจ็ด
สูงโม่
ผมมาดูคันนี้ดีกว่าโอ้โห
เลือก สูงโม่สูงโม่ ที่มันเดือดหนึ่งเดือน
หลายๆคนผมว่าเห็นแล้วอยากจะได้อย่างแน่นอนนะครับคันนี้
อ๋อ เจ็ดสองหนึ่ง
คันนี้คือรุ่นอะไรครับพี่
โอเค
ครับ RGV สองร้อยห้าสิบ
โอ้โห
อาร์ จี วี สองร้อยห้าสิบ
วีเจ ยี่สิบสอง
ก็ถึง
รหัส
ครับผม
มือ
รหัสอะไร
วี เจยี่สิบสอง
จากนะครับสปอนเซอร์
วีเจ ยี่สิบสองคันนี้ยี่สิบสองแล้วใช่ไหม
ราคาพิเศษครึ่งราคาโอ้โห
ครับผม
แล้ว
มางานนี้ขี่รถได้ของถูกกลับบ้านอีก้
ตัวนี้เนี่ย โอ ได้มาก่อนหรือหลังตัว
ใช่
อาร์ เจ็ด ครับพี่
ก็เลย
ได้มาทีหลังครับ
ได้มาทีหลัง
ได้มาเป็นเป็นเข่ง
อ่าของซึ่งโมโตเม
ฮะ
<laughs> อ่า
โคพิมลายนะครับ
เป็นเป็นแบบอะไรแบบ
ต้อง ต้องบอกว่าไป ไปงัดออกมาจากป่า
อ๋
โมโตแม็กนะครับโคพิม
ครับเจ้าของเก่าเขา
อ
ลาย
อยู่
สำหรับผู้มาร่วมงานที่เก่า
ปักชมเมืองเลย
โอ
เลยครับ
จอดอยู่ใต้
สามารถ
้
อยู่
ทำให้เราไปเห็นของโมโตแม็กได้
รอคันเนี้ยนะ
พิงอยู่กับต้นมะม่วง
โอ้
รับส่วนลดหนึ่งพันบาทโอ้โห
ก็ รื้อทำทั้งคันนะครับหลายปีอยู่เหมือนกัน
จ่ายหลักร้อยแล้วนะคนอ่ะ
แล้ว คันนี้นี่
โคพิมลายโมโตเม
ใช้งบ ไปเท่าไหร่พี่อยากรู้ตัวเลข
ใครอยากได้ผมสวยไปต่อไว้ที่บ้าน่
เอ อ
นะครับก็ไปติดต่อได้ครับ
เจ้าของที่ใส่อยู่ก็พอๆกันครับ
พอๆกัน
พอๆกันกับคันโน้น
ไอ้ที่รู้คือสองแสนส่วนไอ้ที่ไม่รู้นี่
ก็
<laughs> ผมมาทำ อาร์ จีวี
ก็
มาผมรู้เลยว่าสองแสนนี่ยังไงก็ไม่อยู่ผมบอกเลยว่าสองแสนยังไงก็ไม่อยู่เพราะว่าอันเนี้ยพี่เขานับหนึ่งใหม่เลยนะ
เออ
นับหนึ่งใหม่เนี่ยคือคือทุกอย่างนี่มันถูกนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดเลยเอาง่ายๆก็เหมือนกับว่ารถบิ้วใหม่นะครับ
รุ่นต่อไปครับรุ่นต่อไป
สวยมากอ่ะอันนี้ก็เป็น วี เจยี่สิบสองนะครับ
เจ็ดห้าศูนย์มือใหม่ครับ
เนี่ยฮะโอ้ของแต่งก็
เจ็ดห้าศูนย์มือใหม่ครับ
ต้องบอกว่าของแต่งแทบจะใช้ตัวเดียวกันได้เลยสองคันนี้
แต่งตัวครับ เจ็ดห้าศูนย์มือใหม่แต่งตัวครับ
เอ่อส่วนใหญ่ครับ
ส่วนใหญ่
ครับ
ส่วนใหญ่แต่ว่า
ที่เปลี่ยนจะคล้ายๆกันเกือบๆจะเท่ากัน
คล้ายๆกัน อ๋อ อารมณ์ ระหว่างสองคันนี้พี่ ชอบคันไหนมากที่สุดเลย
ชอบคันไหนมากที่สุด ตอบไม่ได้ครับ
จริงอ่ะ
ใช่ผมตอบไม่ได้จริง
แบบ ไม่แบบโอ๊ยชอบ อาร์ เจ็ด เพราะว่ามันสี่จังหวะมันขี่ง่ายอะไรอย่างงี้ไม่มี
ๆไม่มีครับ
เหรอพอๆกันเลย
ครับ พอๆกัน
โอ้โหเขาเรียกว่ารักพี่เสียดายน้อง
ไม่ย้อนสอนนะครับไม่ย้อนสอน
อยากฟังเสียงครับพี่สตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อย
ไม่ย้อนสอน
อันไหนอันนี้
อ่า
มาเป็นกฎเปลี่ยนมาตรฐานสำหรับสนามแข่งเลยนะครับ
วี เจยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียง อ่าเอาเอานี่เอาพอหอมปากหอมคอเพราะว่ามีน้องเขานั่งอยู่
บอกไม่ย้อนสอนปุ๊บแม่งย้อนมาเลย ทีมงานครับไม่ย้อนนะครับ
อ่า
ไม่ย้อนนะครับไม่ย้อนนะ
นี่ครับ กลิ่นควันหอมๆนะครับ โอ้โหเครื่องเงียบกริบเลยอะเสียงใสปิ๊งเลย
บอกปุ๊บย้อนปั๊บเลย ไม่ย้อนนะไม่ย้อนสอนนะครับไม่ย้อนสอนนะครับ
ขอขอนิดนึงขอนิดนึงนิดนึง
เจ็ดห้าสี่ลิซี่ครับ เจ็ดห้าศูนย์ลูกี้ แต่งตัวครับแต่งตัว
ว้าว โอ้โหกลิ่นควันกลิ่นควันหอมๆนะฮะ
ไม่ได้สตาร์ทมาละ
โอ
รถทั้งหมด
นานละ
้
สิบเอ็ดคันรุ่นนี้บอกเลยเจ็ดห้าศูนย์ขยับความแรงขึ้นมา
โอ้ ขี่บ่อยไหมพี่คันนี้
คันนี้ไม่บ่อยครับคันนู้นจะบ่อยกว่า
แล้ว สองร้อยสี่ร้อยตอนนี้
อ๋อเหรอ
ครับ
อันนี้คือนานๆมีงานค่อยออกมาที
ก็มีงานค่อยออกมีอีเวนต์มีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอ้โหรถแก
ส่วนคันคันนู้นจะ เดินทางบ้าง
ใช่เจ็ดห้าสิบ
ไป
อ๋อ
มือใหม่
หาเพื่อนหาอะไรพวกเนี้ยครับ
แต่งตัว
รถพี่แกแห้งมากเลยนะครับแห้งมากเลยแห้งสุดๆเลย
แล้วนำรถมาที่ป่าอาทิตย์ครับ
โอเค อ่ะยังไงขอขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณมากๆพี่
ครับขอบคุณครับ
วันนี้เอารถสวยๆวันๆในยุค เก้าสิบเอามาโชว์นะฮะวีเจยี่สิบสองกับ
ก็ยังใหม่อยู่นะ อ่ายังได้ยังได้ยังได้อยู่
r7 นะครับสาวกซูซูกิก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เตรียมตัวรอได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
เจ็ดร้อย